สวัสดีครับ ผู้ติดตามช่องนักล่าเห็ดแชนแนลนะครับ ทุกคน บ่ว่าจะเป็น FC ใหม่ FC เก่านะครับ มื้อนี้ยายหนูจะมาทำการดองกะปู ปูนานะครับ ดองไว้ถ้าขายครับ ปูนานะครับ ปูนา ก่อนชมคลิปนะครับ ก็อย่าลืมคนละไลค์และแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับนักล่าเห็ดแชนแนล และก็ช่วงนี้พี่โยเพิ่นก็มีขอบคุณนะครับ ผู้ใดอยากสนับสนุนช่องนักล่าเห็ดก็กดเข้าไปที่ขอบคุณนะครับ เพื่อเป็นการนะครับ ให้ค่าน้ำค่าไฟค่ากาแฟกับนักล่าเห็ดแชนแนลนะครับ แต่ส่ำใดก็เอานะครับ บ่ได้ติ 5 บาท 10 บาท เอาเบิดนะครับ มาเป็นค่าไฟ ค่ากาแฟ ค่าน้ำ ค่ารถนำนะครับ ในการทำยูทูบนะครับ ก็ขอบคุณน้องแพรนะครับ น้องแพรจังนะครับ ผมขอเอ่ย ขอพาดพิงถึงน้องแพรจังนะครับ น้องแพรจะซอยผมมาตลอดนะครับ เพิ่นก็โยนสติกเกอร์ขอบคุณนะครับ ซุปเปอร์แตงค์เพิ่นว่านะครับ ซอยมานะครับ ช่วงนั้นเพิ่นก็สมัครสมาชิกนำนะครับ พาดพิงถึงน้องแพรจัง น่ารักมากนะครับ น้องแพรจังอยู่ที่ญี่ปุ่นนะครับ เพิ่นมาซอยนะครับ ซอยกับพี่นักล่าเพิ่นว่านะครับ นี่แหละครับ ขั้นตอนในการเฮาจะดองกะปู นี่ก็คือกะปูนานะครับ ปูนาขาเกนะครับ พอดีพอดีนะครับ มีแต่ตัวงามนะครับ นี่มีแต่ตัวงามนะครับ พอดีกำลังดี อันนี้ตัวเมียนะครับ ตัวเมีย บ้านเฮาเอิ้นตัวแม่นะครับ ลักษณะนี้นะครับ นี่ ตัวแม่นะครับ บางคนก็ยังบ่ทันฮู้นะครับ ว่าตัวเมียตัวแม่เป็นแบบใดเนาะ ตัวนี้คือตัวผู้นะครับ นี่ ตัวผู้นะครับ ก่อนอื่นก็ผู้ใด <coughs> สนใจก็ทักเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะปักเบอร์โทรศัพท์ไว้ให้นะครับ ที่อยู่นะครับ ใส่ก็ใส่น้ำปลาแท้นะครับ น้ำปลาของแท้นะครับ บ่ได้โฆษณาให้เพิ่นนะครับ ใส่ของแท้เบิดนะครับ เฮาเฮ็ดเพื่อไว้บริโภคเอง ไว้กินเอง หรือว่าพี่ๆ เพื่อนๆ ทุกคนนะครับ ที่สนใจก็ทักเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะปักเบอร์โทรลงไว้ให้นะครับ วางลิงก์ไว้ให้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็จะได้ดองเลยนะครับ เปิดน้ำปลาดองใส่เลย เปิดเท้า นี่ยายหนู ผู้ทุกข์ผู้ยากนะครับ
เปิดน้ำปลาให้ เปิดจังใดบุ สิใส่
อ้าว
อันนี้หนึ่งได้นี่
เทลง นี่ครับ เทลง
มันนี่ ขวดหนึ่ง
เทลงเป็นขวดนะครับ
ขวดกว่าพุ้นได้
น้ำปลาเป๋าฮื้อนะครับ
น่ะ ต้องขวดกว่าเด้ค่ะ
ขวดกว่าก็ได้
ว่าส่ำนี้ก็พอละมั้ง
บ่แล้ว มันต้องท่วม
บ่
ขวด
เฮ็ดเห็นๆ เลยนะครับ ก็โอเคนะครับ
มันต้องสองกระปุกหรือสามขวดเนาะ
ฟื้น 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 ฟื้น
พอ พอ พอ
ปูฟื้น ปูฟื้น ตัวหนึ่งตกลงนะ ครับ เฮาใส่น้ำปลาแท้นะครับ นี่เฮาดองน้ำปลาเห็นๆ นะครับ เพื่อนๆ พี่ๆ ทุกคนนะครับ เป๋าฮื้อนะครับ ของแท้นะครับ ดองเห็นๆ นะครับ เพื่อเฮาจะได้จำหน่ายหรือว่าไว้กินเองนะครับ หากว่าพี่ๆ เพื่อนๆ ทุกคนต้องการสนับสนุนให้กับช่องนักล่าเห็ดแชนแนลก็สั่งได้นะครับ โทรสั่งได้นะครับ ตัวนี้เฮาก็หลังไมค์กันหรือว่าแอดไลน์นะครับเนาะ ส่งหากันนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ นักล่าเห็ดก็จะขอลงคลิปนี้ไว้เพียงแต่เท่านี้ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะครับ ที่ให้การสนับสนุนกับนักล่าเห็ดแชนแนลนะครับ โดยดีตลอดมา เดี๋ยวผมจะขึ้นไลฟ์สดที่ไว้นี่แหละครับ ขอบคุณนะครับ บ๊ายบาย ปูนปูน เจอกันนะครับ ปู ปู ปูดองน้ำปลานะครับ โดยฝีมือยายหนูนะครับ เบิดจักขวดแล้วนี่ เบิดประมาณ 7-8 ขวดนะครับ
บ่เหลือ ซื้อมา 15 ขวดเลยจักขวด หนึ่ง สอง สาม
เหลือห้าขวด เบิดไป 10 นะครับ ขอบคุณนะครับ บ๊ายบาย